บอดี้การ์ดเซ่อซ่ากับคุณหนูสุดแสบตอนที่สิบเจ็ด ฉุด ลือจะไปตามจีบอาคุณหนูไปเขาหน่อยไม่ได้แล้วว่า ลือก็รู้นะ ตอนนี้เราไม่ได้มีภาษีพอจะไปกู้เงินจากธนาคารได้ แต่ถ้าแกได้คุณหนูไป เราก็สบายนะ ตอนแรกหวังจะให้นางอลิสมันเกลี้ยกล่อมไปเฟิงได้ แต่ไปเฟิงดันกลับมาชอบผู้ชายซะนี่ ชายผู้เป็นพ่อเอ่ยบอกกับลูกชายที่ตอนนี้มีสีหน้าไม่สบอารมณ์ นางไปเฟิงมาเล่นตัวจะตาย ฉันโคตรจะเบื่อเลย อุตส่าห์ยอมจ้างคนไปไล่ล่า ดันเสือกไฟต่ำ ไปเอาไอ้งี่เง่าคนไทยนั่น ผู้ชายอะไร หลบใต้กระโปรงผู้หญิง คนน่าสมเพช เอานะ เอานะ นั่นอีอาจจะแค่เล่นๆก็ได้นะ ให้ตายยังไงตาแก่ไปชิงเหอ ก็ไม่เอามาทำลูกเขยหรอก โปรไฟล์เราดีกว่า เข้าทางพ่อดีกว่านะป้าว่า คนเป็นพ่อเริ่มเสนอหนทางที่ง่ายกว่า แต่ดูเหมือนคนเป็นลูกชายจะไม่ชอบวิธีที่ยุ่งยากของคนเป็นพ่อเท่าไหร่ ฮะ ฉุดๆไปก็จบ ถ้าฉันเป็นผัวแล้ว ยังไงก็ต้องเป็นผัวอยู่ดี อีกด้าน ด้านชิน เสียงเปิดประตูจากคนด้านนอก ทำเอาผมที่ยังคิดไม่ตก ต้องหยุดความคิดแล้วหันไปมอง หญิงสาวร่างเล็กที่อุ้มเจ้าหมันโถ เดินเข้ามาในห้องของผมอย่างวิสาสะ จะมาฝากเจ้าหมันโถอีกแล้วสินะ ไอ้เจ้าทึม หลบไป ฉันนอนด้วย นอนกับผมเนี่ยนะ เออครับ ผมทราบแล้ว แต่ต้องเอาเจ้าหมันโถไปใส่คอกก่อน เจ้านี่ห้ามขึ้นเตียง ผมไม่ได้รังเกียจมันนะ แต่ถ้าเอามันมานอนด้วย มันจะต้องกัดหัวผมทั้งคืนแน่นอน อืม งั้นเอาไปไว้ให้หน่อย คนเป็นเจ้านายยัดลูกหมาน้อยใส่มือผม แล้วตัวเองก็จัดแจงสอดตัวเข้าใต้ผ้าห่มเตรียมตัวนอนทันที ผมเลยต้องเป็นคนจัดการเจ้าหมันโถเอง ลมอะไรหอบเธอมานอนกับผมนะ ปกติเธอนอนห้องตัวเองนี่ หรือหนีอลิสมา แต่จะหนีมาทำไม มีอะไรกันหรือเปล่า ทะเลาะอะไรกันกับอลิสหรือเปล่า หรืออลิสเอาเรื่องของผมไปฟ้องเธอแบบเสียหายหาย ต่อไปแกต้องรักฉันมากๆรู้ไหม ห้ามห่างฉัน ภักดีกับฉัน เป็นของฉัน ฉันเป็นคนที่หวงของเล่นมากๆเลยนะ อย่าให้ฉันต้องเสียใจ เสียความรู้สึก สิ่งที่ฉันรู้มาวันนี้ มันสาหัสมาก น้ำเสียงเศร้าๆ ทำเอาผมอดสงสัยไม่ได้ว่าเรื่องอะไร แต่ก็ไม่ได้มีความกล้ามากพอจะถามออกไป มาบอกผมให้ผมรักแบบนี้ รักแบบไหน แบบที่ผู้ชายจะรักผู้หญิงคนหนึ่งหรือเปล่า คำถามของผมทำเอาคนเป็นเจ้านายเงียบไปเลย เธอมองผมเป็นแค่เบ้มาตลอด จนผมไม่อยากจะคิดไปไกล เธอคงมองว่าผมเป็นแค่ของเล่นชิ้นใหม่ ก็แค่นั้น แม้ผมจะอยากคิดไปไกลกว่านั้น ก็คงไม่ได้สินะ ขอกอดหน่อยได้ไหมครับ แกนี่มันได้คืบเอาศอกจริงๆ แต่จะกอดแค่นั้นเหรอ คนเป็นเจ้านายขยับเข้ามาใกล้ผมน้อยๆ แววตาเขินอายที่เอ่ยถาม มันทำให้ผมต้องตะครุบร่างเล็กเข้ามาไว้ในอ้อมกอด ทะลึ่งนะเป็นเด็กเป็นเล็กอะ แกกล้ามากนะ ที่ว่าฉัน อืม ผมไม่ปล่อยให้เธอด่าผมนานหรอก ผมปิดปากเล็กๆที่ช่างจ้อไม่รู้เวลาด้วยปากของผมเอง กระหายเหมือนจะกลืนมันเข้าไปเลย เพราะไม่อยากให้ใครมาสัมผัสมันอีก อยากจะครอบครองให้เป็นของผมแค่คนเดียว ดวงตาดุๆตอนนี้ค่อยๆหลับลงช้าๆ ปล่อยให้ผมได้ครอบครองมันได้สมใจ คนตัวเล็กพลิกขึ้นมาอยู่บนตัวผม แล้วเล่งบทจูบแสนร้อนแรง ทำให้ผมเตลิดไปไกล มือที่เคยอยู่นิ่ง มันไม่ยอมนิ่ง คว้าสัมผัสสิ่งที่เพิ่งได้ลิ้มลองไป มือแกนั่นแหละ ที่มันลามก ไม่ชอบเหรอครับ ถ้าไม่ชอบ ผมพูดยังไม่ทันจบ เสียงดุๆก็ตวัดสวนขึ้นมาทันที อ้าชอบ หนักมือได้เลย คำสั่งของคนเป็นเจ้านายทำให้ผมหนักมือตามที่เธอต้องการ สิ่งที่เธอร้องขอ มันทำให้ผมรู้สึก เป็นผู้กระทำลึกๆในใจ ผมบีบซาลาเปาคู่อวบของเธอแรงขึ้น เหมือนกับไม่กลัวว่ามันจะแตก แต่จับข้างนอกมันไม่ได้ใจ ผมเลยเปลี่ยนเป็นสอดมือ ผ่านชุดนอนของคนเป็นเจ้านายแทน อืมอ๋อเจ้าทึมแกเอาไอ้จ้อนมาดันก้นฉันอยู่ เธอทำหน้าดุใส่ผม แล้วบดสะโพกลงกับเจ้าหนูของผมช้าๆ หัวใจแกเต้นแรงแบบนี้ ใครจะไปนอนหลับ แกจะอยู่กับฉันตลอดไปมะ ฉันสัญญาจะไม่จำจี้กับใคร นอกจากแก เหมือนคนรักกันเลยนะครับ ใครจะไปรักกับแก แต่แกบอกรักฉันแล้วนะ ก่อนให้แน่นกว่านี้อีกสิชิน ไม่ได้ไม่ได้ สะโพกของคุณหนูมีอิทธิพลต่ออารมณ์ของผมนะครับ ไอ้ลามกอ่ะยอมรับก็ได้ นอนเถอะ พรุ่งนี้จะได้ตื่นไปวิ่งกัน เช้าวันถัดมา ด้านไปเฟิง เรามาวิ่งกันที่สวนสาธารณะ โดยที่อลิสยังมีท่าทีและสีหน้าที่เป็นปกติ ฉันได้ทราบเรื่องมาบางอย่างจากเฮียหลง ภาพจากกล้องวงจรปิดที่อลิสเลิงรักกับพวกยาม มันทำให้ฉันรับไม่ได้ ไม่ใช่รับไม่ได้ ที่เธอไปมีอะไรกับผู้ชาย แต่รับไม่ได้ที่เธอทำมันกับหลายคน ฉันทนที่จะนอนกับเธอไม่ได้อีกจริงๆ ฉันต้องการจับให้ได้ คาหนังคาเขา คงทำได้แต่รอวันที่เธอทนไม่ไหว แล้วออกไปหากิน คุณหนูวิ่งไวจังเลยค่ะ เจ้ามันโถนะสิ วันนี้แรงดีชะมัด ไม่ไหวอาริสพักก่อนก็ได้นะ ฉันจูงมันโถไปตามทางเรื่อยๆ พร้อมกับเจ้าทึมที่วันนี้ตั้งใจวิ่งเป็นพิเศษ วิ่งอย่างกับเออเอาเป็นเอาตายอะ วิ่งจนฉันแทบตามไม่ทัน มันฟิตอะไรขนาดนั้น แรงเหลือหรือไง ฉันวิ่งครบรอบจนมาเจออลิสที่นั่งอยู่ริมทาง จึงส่งสายจูงเจ้ามันโถให้เธอจับไว้ เพื่อที่ตัวเองจะได้กินน้ำ แล้วปล่อยให้เจ้าทึมมันวิ่งให้ตายไปเลย วิ่งบ้าบอคอแตกอะไรขนาดนั้น ในระหว่างที่ฉันกินน้ำ สายจูงของเจ้ามันโถมันก็หลุดออกจากมือของอลิส แล้ววิ่งเตลิดไปจนไกล ทำให้ฉันกับอลิสต้องวิ่งไล่จับมันชุลมุน มันโถกลับมา อลิสจับยังไงให้มันโถมันหลุด ฉันวิ่งไล่อย่างเอาเป็นเอาตาย จนมันกระโจนเข้าพุ่มไม้ แล้วหายไป ฉันพยายามหามันให้เจอ แต่หายังไงก็หาไม่เจอ ฉันพยายามจะตามหาตามพุ่มไม้เดิม แต่มันกลับไม่มี พอรู้ตัวอีกที ฉันก็อยู่คนเดียว ในสวนสาธารณะที่กว้างใหญ่ จนแทบไม่เห็นทางเดินที่จากมา เจ้ามันโถก็ห่วง กลัวก็กลัว เมื่ออยู่คนเดียว ความกล้าที่มีมันก็เริ่มหาย ฉันเดินตามหาคนอื่นๆ แม้จะมีคนวิ่งมาหลายคน แต่เป็นคนที่ฉันแทบไม่รู้จักใครเลย ฉันพยายามจะเดินตามหาเจ้าหมาน้อยแสนซนที่ตอนนี้หายไป <laughs> ไงน้องสาว ทำไมวันนี้มาเดินคนเดียวจ๊ะ ให้พี่สอนวิ่งไหมล่ะ ผู้ชายกลุ่มหนึ่งเดินเข้ามาหาฉัน นี่เป็นอีกครั้งที่ฉันบังเอิญเจอคนมาทำร้ายอีกแล้ว งั้นเหรอ ฮะ ไม่ ไม่เป็นไร ไปเถอะ พวกพี่จะพาไปทำอะไรสนุกสนุก ไอ้คนพวกนั้นเดินเข้ามาจับข้อมือของฉันไว้ เพียงแค่กระชากทีเดียว ฉันก็ล้มพับลงไปกับพื้นเลย ไม่ไป บอกว่าไม่ไปไง แกแกไม่เข้าใจเหรอ ไอ้พวกงั่ง ฉันพยายามจะสะบัดข้อมือ แต่สะบัดยังไงก็สะบัดไม่หลุด ไปเถอะ เจ้านายคอย ยังไงนางนี่ก็ต้องเป็นเมียนาย อย่าไปเล่นมากนักเลย เสียงหนึ่งในพวกมันที่คุยกัน พูดถึงคนที่เรียกว่าเจ้านายงั้นเหรอ ใครกันนะ ผ้าเช็ดหน้าผืนน้อย ถูกยกขึ้นมาเพื่อปิดจมูกของฉัน ฉันพยายามจะหนี แต่ก็ถูกบังคับให้ดมไปอีกฟอดใหญ่ พวกแก คุณหนู เสียงของเจ้าเทิมที่วิ่งมา มันทำให้ฉันต้องรีบสูดเอาอากาศบริสุทธิ์เข้าไป จนเต็มปอด ทางนี้ คนของมันมาแล้ว ยานอนหลับยังไม่ออกฤทธิ์เลย กูบอกมึงแล้วให้ใส่เยอะๆ อุ้มไปเลยก็แล้วกัน แต่พอฉันจะถูกอุ้ม เจ้าทึมก็กระโดดเข้ามาขวาง พอเห็นคนรู้จัก มันถึงทำให้ฉันอุ่นใจได้บ้าง ฉันใช้แรงที่เหลืออยู่ ฟันศอกเข้าที่ซอกคอของพวกมัน แล้วถีบเข้าที่หัวเข่าจนมันล้มลง ไงมันเพิ่งจะมาสู้วะ จับมันไว้ เจ้าทึมที่เห็นฉัน เดินโซเซ เลยถีบใส่คนที่พยายามจะเข้ามาจับตัวฉัน แล้วพาฉันวิ่งหนีเจ้าพวกนั้น ความมึนวิงเวียนจากยาอะไรสักอย่างที่มันให้ฉันดมทำให้ฉันต้องรีบวิ่งมาที่รถ โดยมีเจ้าทึมเป็นคนช่วย แม้จะต้องสู้กับพวกคนเลวพวกนั้น คุณหนูขึ้นรถเร็วค่ะ อลิสที่รออยู่ที่รถเรียกฉันผ่านกระจกของรถ แต่ก็ไม่ได้ลงมาเปิดประตูให้ ทำให้พวกนั้นตามมาทัน แต่คนขับรถตู้ที่เป็นคนของป๊าเขามาช่วยเราไว้ โดยการยิงปืนขึ้นฟ้า จนไอเรวสองตัวนั่นหนีไปเลย เพียงแค่ได้ขึ้นรถ อาการเหมือนจะหลับใน มันก็เกิดขึ้น ฉันพยายามจะฝืน แข่งกับสารบางอย่างในตัว ที่มันทำให้ฉันอยากจะหลับอยู่ตลอดเวลา พวกเดิมแน่เลยค่ะ อลิสคิดว่าเราควรจะแจ้งโปลิสนะคะ อลิสหันมาคุยกับฉันที่เบาะหลัง ไหวไหมครับคุณหนู ขอบใจนะที่แกมาทัน เจอเจ้ามันโถที่ไหน ฉันพูดกับเจ้าทึม แม้ตอนนี้ตาฉันจะยังปิดอยู่ก็ตาม หนังตาหนักเป็นบ้าเลย ก็มันวิ่งตามผมมานะครับ เรารีบกลับบ้านเถอะเนาะ ไปให้คุณใครดูหน่อย ว่าคุณหนูกำลังเป็นอะไร เมื่อเรากลับมาถึงบ้าน เจ้าทึมก็วิ่งไปเรียกเฮียไคมาดูอาการฉันทันที คนเป็นหมอ พยายามสำรวจอาการ แม้ฉันจะรู้สึกตัว แต่ตอนนี้ฉันไม่เก่งกล้าสามารถพอที่จะฝืนลืมตาได้ มากไป ครั้งนี้มันกะฉุดเลยนะเนี่ย วางยาขนาดนี้ แกดูแลอาเฟิงยังไง เฮ้ย เอาเถอะ ให้อาเฟิงไปนอนพักสักงีบ ก็คงหาย แกอุ้มขึ้นห้องไปได้เลย อยู่ในนี้คงไม่มีอะไรแล้ว อลิส เธอช่วยตามไปที่บ้านของฉัน เพื่อเอายามาให้เจ้านายเธอด้วย ส่วนแกไอ้กาก อย่าให้ใครเข้าใกล้คุณหนูของแกได้ ในตอนที่ดูแลตัวเองไม่ได้ อ๋อ ได้ครับ ฉันถูกอุ้มช้อนขึ้นมาบนห้องของตัวเอง ก่อนที่เจ้าทึมจะวางฉันลงนอนบนเตียง แล้ววิ่งกลับไปล็อกประตูอย่างแน่นหนา เพื่อกันคน แต่พอเข้าห้องของตัวเองมาได้ ตาที่เหมือนจะปิด มันก็ลืมไหวขึ้นมาซะงั้น นี่ เจ้านายของพวกมัน บอกว่าจะเอาฉันทำเมีย นอนเถอะครับ ตื่นแล้วค่อยมาคิดกัน มือใหญ่ลูบหัวของฉันเบาๆจนฉันหลับ ความคิดในหัวมันก็ดับวูบไป พร้อมกับสติที่ดับลงไปด้วย ด้านชิน ผมจะมาอ่อนแอแล้วปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่ได้ ใครจะเอาเธอทำเมียไม่ได้ทั้งนั้นเพราะเธอเป็นของผมผมตัดสินใจเดินออกจากห้องของเธอแล้วล็อกประตูให้เธอได้นอนพัก ไม่ให้ใครได้เข้าไปรบกวนเธอได้อีก ก่อนจะเดินตรงไปที่อีกฝั่งของบ้านที่มีของสะสมประดับตกแต่งเยอะแยะไปหมด ผมเดินตามหาคนที่เป็นเจ้าของบ้านจนมาเจอคุณท่านนั่งจิบชาอยู่ที่สวนท่ามกลางธรรมชาติ ทำไมเขาถึงดูใจเย็นจังเลย เขาไม่รู้เหรอว่าลูกสาวตัวเองโดนอะไรมา มีอะไรเจ้าสุยนิ้ว ผมอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองผมอยากปกป้องคุณหนูได้ ในฐานะอะไร คำถามที่ทำเอาผมต้องหยุดคิด คุณท่านหมายความว่ายังไง ตอบมาแค่บอดี้การ์ดหรือผัวของลูกสาวฉัน คำถามที่ทำเอาผมต้องตกใจแต่พอเข้าใจได้ว่าในบ้านนี้คงไม่มีอะไรรอดพ้นสายตาของคุณท่านได้ แต่จะให้ตอบว่าผัวเลยเหรอจะโดนลูกปืนไหม เอาเป็นว่าคนที่จะดีพอแล้วกันนะครับ ฮะ จะตอบทำไมให้ดูดีผัวก็จบบอดี้การ์ดแกจะฝึกกับใครก็ได้แต่ถ้าผัวของลูกสาวฉันแกต้องเจอกับฉันนี่มันไส้มานานแล้วกล้ามาเจาะไข่แดงลูกสาวกูงั้นเหรอไอ้ลูกหมา แรงถีบหนักๆถีบเข้าเต็มๆกลางลำตัวของผมเลยจนผมจุกลงไปนอนพับกับพื้นอ้อ ไอ้สามตัวมันโดนมาหนักกว่าแกเยอะเออยินดีต้อนรับสู่คลาสเรียนของฉัน ไม่ได้ออกแรงมานานแล้ว ได้ออกแรงซะบ้างค่อยรู้สึกดีหน่อย โปรดติดตามตอนต่อไปโอ้ เจอคุณป้าแบบนี้พี่ชินไม่ช้ำในตายก่อน ที่จะได้เป็นผัวของลูกสาวแล้วมั้งคะเนี่ย <laughs> คุณผู้ฟังคิดว่ายังไงบ้างคะ สุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆให้แอดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ